วันนี้อากาศดีมาก ไปแอบดูคู่รักเขาสวีทกันค่ะ คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่โรแมนติกมาก ชวนคุณแม่เนี่ยสวีทกันทุกวันเลยค่ะ ฮัลโหล สวีทกันอยู่เหรอจ๊ะ
ก็ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนี่
<laughs> คืองี้ป่ะ เอรี่อยากจะรังสรรค์เมนูซอสสเต็กด้วยพริกผงคุณพ่อสไตล์อิตาเลียน ก็เลยให้ป๋าเป็นคนช่วยชิมให้หน่อย
อยากให้ชิมเหรอ
ใช
ได้สิ่ดีเลยลูกอาทิรักกาแฟจ้ะ
Thank you ค่ะ แต่แม่ไม่เอานะ แม่กินสปาเกตตี้วันนี้
แต่ก็ชิมนิดหนึ่งสิอย่างอย่างน้อยก็เป็นกำลัง
ได้ได้
อืม
ใจ อย่างน้อยก็ให้ feedback กับลูกได้ไง
โอเค
ได้ได้แต่สปาเกตตี้อยากให้คุณพ่อทำนะ
เพราะว่าคุณแม่เขาบอกบอกป๋าไว้แล้ววันนี้อยากกินเมนูสปาเกตตี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวป๋าต้องทำสปาเกตตี้ให้คุณแม่
อ่า โอเค
งั้นหนูก็ทำให้ป๋าป๋าชิมก่อนละกัน
โอเคค่ะ ตอนนี้ไม่ว่างไหมคะ
มั่งสิ
อยากฟ้ามาช่วยถือท้ายหน่อยหน่อยอยากจะแบบทำคลิปลงด้วย
มา ได้สิ มา
กินกาแฟก่อนสิกินกาแฟก่อนแล้วค่อยไปสิ
นะคะ อ่าได้ได้
อ่าโอเค โอเคได้กินกาแฟเสร็จแล้วไปถ่ายกันนะ
ไป
แล้วป๋ารอชิม
ได้เลย รับประกันในฝีมือของลูกสาวได้เลย
ตั้งแต่ลูกสาวโตนี่คือคุณพ่อแทบจะไม่ต้องเข้าครัวละ แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือ ผมก็ยังต้องเข้าครัวทำให้คุณแม่กิน เพราะคุณแม่เขาจะติดรสมือของผมมากกว่า
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ แต่ฝีมือบาอันนี้อร่อยจริง
โอเค จัดไป
ปลาทำเข้มข้นไง
ไป ทำสเต็กไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อกันค่ะ เครื่องเคียงที่แอรี่จะใช้ก็จะเป็นเห็ดออรินจิค่ะ แอรี่จะมาทำลาย pattern ให้น้องเห็ดค่ะ ตอนจีออกมาจะได้สวยๆ มา ค่อยๆ แอรี่เฉือนน้องเห็ดออรินจิออกมาเป็นลาย pattern สวยมาก ทุกคนคิดเหมือนกันไหม ถึงเวลาตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเอาน้องออรินจิของเราลงไปจีแล้วค่ะ โอเค แล้วก็ตามด้วยโรยพริกผงคุณพ่อสมุนไพรอิตาเลียนค่ะ บอกเลยว่าอันนี้ของโปรดแอรี่ หืมกลิ่นหอมมาก แล้วก็มาต่อด้วยทุบกระเทียมค่ะ เพิ่มความหอม ใส่ลงไปเลย เคลียวนิด โอ้โห สวยงาม เฮ้ย สีเหลืองสวยมากเลย กลิ่นหอมด้วย แล้วก็เนยค่ะ หนึ่งก้อน ก้อนมินิ จะทาให้น้องด้วย ออนเซนนะคะ แล้วนวด ให้บริการนวดให้น้องเห็ดโอรินจิ ตอนนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ กลิ่นหอมมาก อืม perfect โหสีสันคือแบบ Amazing จิงกะเบลมาก แล้วก็ถึงเวลาขั้นตอนที่จะจี่สเต็กของเราแล้วค่ะ นี่ทุกคนได้ยินเสียงนั้นไหมคะ นั่นคือเสียงของความฟินและความอร่อย และแอรี่ก็จะโรยด้วยพริกผงคุณพ่อสมุนไพรอิตาเลียนค่ะ บอกเลยว่าตอนที่ทำสเต็กเนี่ยแอรี่ไม่ต้องทาเกลือกับพริกไทยเลย เพราะว่าในนี้มีทั้งเกลือและพริกไทย คือในนี้คือแบบครบจบที่พริกผงคุณพ่อค่ะ ใส่ลงไปเลย โอเค ก็จะใช้มือนะคะ เสียกซ้ายเข้าไปลูบน้อง นวด ถึงเวลาพลิกฝั่งน้องแล้วค่ะ โอ้โห สีสันคือแบบสุดยอด เชฟมือโปร <laughs> แล้วก็มาตามด้วยการทุบกระเทียมค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปเลย และแอรี่ก็จะโรยด้วยพริกผงคุณพ่อสมุนไพรอิตาเลียนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราไม่ต้องใส่โรสแมรี่หรือว่าไทม์เพิ่มเลยเพราะในนี้ก็มีโรสแมรี่กับไทม์ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครบจบที่พริกผงคุณพ่อ ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเนยค่ะไป ชึบ แล้วก็มาอาบน้ำให้น้องอีกนิดนึงนะคะ ไป โหกลิ่นหอมมากเลยอะเนยกับพริกผงคุณพ่อแบบอย่างนี้คือแบบกลิ่นคือสุดยอด ทีนี้ก็เรียบร้อยอะเอาน้องสเต็กของเราออกมาพักได้เลยค่ะ ชึบ โอ้โห this is perfect nice ในขณะที่น้องสเต็กของเรานั้นกำลังพักอยู่ก็มาลุยซอสกันต่อเลยค่ะ แอรี่จะใช้กระทะตัวเดิมเลยค่ะนี่ ก็ เปิดไฟ แล้วก็ใส่หอมลงไปเลยค่ะที่แอรี่สับไว้ก่อนหน้านี้ ชุบ แล้วก็ตามด้วยวิสกี้ของคุณพ่อที่แอรี่แอบไปจิกมานิดนึง นี่ ใส่ลงไปเลย อืม กลิ่นหอมมาก แล้วก็ตามด้วยน้ำสต๊อกไก่ค่ะ นี่แอรี่ไปเตรียมมาแล้ว ไม่ต้องใส่หมดนะ นิดเดียว เฮ้ย ปิดไฟแล้วใส่ครีมเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ เหมือนชงชาชัก เรียกชาชักปะอะไรเงี้ย ช่วย ก็คนให้เข้ากัน เอ้ย สีดูดีนะ ทุกคนคะ ซอสคือแบบหอมมาก ถูกใจ แล้วก็ตามด้วยพริกผงคุณพ่อสไตล์อิตาเลียนค่ะ ใส่เยอะๆเลย พริกผงคุณพ่อแบบเป็นของโปรดแอรี่มาก แอรี่ชอบในที่สุดละ มา อืมกลิ่นสมุนไพรคือเตะจมูกมากเลยอะ พอซอสได้ที่แล้วก็พักซอสไว้แล้วก็ไปหั่นน้องสเต็กของเรากันค่ะ สีสวยน่าทานมาก ตามด้วยเครื่องเคียงเลยค่ะ เห็ดออรินจิ แล้วก็ตบท้ายด้วยซอสค่ะ มา ตอนนี้สเต็กที่แอรี่ทำก็เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
โอ้ยน่ากินมาก หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ไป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 ให้ป๊ากินกัน
อ่ะหนูฟ้ามีถือช้อนให้หน่อย
ซ่อมกับมีดกันไป
<laughs> ไป ฟ้าต้องภูมิใจในตัวหนูมากแน่ๆเลยตั้งใจทำมากเลยนะอันนี้อ่ะ
แม่จะเปลี่ยนใจแล้วเนี่ยว่าไม่ใช่แค่ชิมละ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวชิมเยอะหน่อย
แล้วมันก็เป็นงี้ตลมันก็เป็นงี้ตลอดบอกจะชิมก็ไม่เคยจบแค่ชิม
นี่ โอ้โหดูดูคุณพ่อสุนทรีจริงๆ มาเร็ว อ่าภูมิใจเสนอ
ลูกสาวรังสรรค์เองกับมือนี่จ้ะ เคลียร์โต๊ะให้
มาพอดีเลย ช่วยป่าร้องหน่อย
ได้เพลงอะไร
ฝากตัวรับใช้เมีย ก้มหัวทำกับข้าวให้เมีย
ส่งไปสู่ความอ้วน
แกงกันอย่างนี้เลยเหรอ แกงกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอางี้เลย ก็
น่ารักมาก
คือคือคุณพ่อก็เริ่มเล่นกีตาร์แต่ว่าร้องไม่เป็นก็จะให้แอลลี่มาซ้อมให้ โอเค น่ากินมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากินไหม
ว้าว
ผมจะนำเสนอมากอันนี้ คุณแม่
อันอันอันนี้คือซอสที่ใช้พี่ผงทำเหรอ
yes
แล้วรู้ไหมเราไม่ได้ใส่พริกไทยไม่ได้ปรุงรสเพิ่มเลยนะ คือใช้พริกผง
ไม่คั้นน้ำอะไรเลย อันนี้ก็ปรุงด้วยพริกผง สเต็กก็พริกผง ซอสก็พริกผง ทุกอย่างคือพริกผง
โอ้โห
คือมันหอมมากเลยอะบี
คือตั้งแต่ตั้งแต่ป๋าทำพี่ผงให้นี่คือแบบง่ายเลยใช่ไหมการทำอาหาร
ทุกอย่างคือแบบ easy มากๆ
เป็นไงบ้าง
คือ เหลือเชื่อ ก็เคยเคยกินอาหารฝรั่งมากับคุณแม่ค่อนข้างเยอะ อืม
เมื่อกี้ยังคุยกับแอลลี่อยู่เลย ตอนแรกบอกว่าแค่ชิมอะอยากตอนนี้อยากกินด้วยแล้ว
<laughs>
โอเคอย่างนี้นะ หนูก็รู้อยู่แล้วทุกครั้งที่ป๊าป๊าจะชิมหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปาจะป้อนหนูก่อนเป็นคนแรก
ทำไมป๋ารู้สึกผิดยังไงวะ หนูรู้ใช่ไหมว่าป๋าจะบอกมามี
เพราะมัน รู้ถึงได้พูด
โอเค อร่อยไหม
อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
ว้าว เอลี่ถ้าในอนาคตที่หนูใฝ่ฝันจะเปิดร้านอาหารนะหนูขายได้เลยนะเนี่ย
อืม
อืม
จริงๆ ขายได้เลย
อร่อยจริงๆนะ
แต่ก็กำลังพัฒนา skill อยู่
ก็ป๊าป๊าก็เคยรับปากหนูแล้วแหละว่าโอเคถ้าหนูพร้อมเมื่อไหร่อะป๊าจะไปเปิดร้านให้ที่กรุงเทพแต่ว่าชั่วโมงนี้เศรษฐกิจมันแย่มากเพราะฉะนั้นจำได้ไหมที่ป๋าบอกว่าโอเคถ้าสมมติหนูพร้อมละพร้อมที่จะเปิดร้านจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อ่า
เราก็เปิดร้าน ลงมือทำเองก่อนที่นี่คือป๋าจะจัดฉากขึ้นมาเลยว่า
อ่า
ตั้งร้านเล็กๆไม่มีลูกค้าไม่เป็นไรคืออยากให้หนูได้ทำเองได้เข้าใจทุกอย่างเพราะมันยังมีอะไรอีกที่หนูต้องเรียนรู้การตลาดการบริหารอะไรอีกเยอะแยะมากมายในเรื่องของเรื่องก็คือป๋าป๋าเนี่ย
ค่ะ อืมใช่
เวลาจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะป๋าจะบอกหนูเสมอว่าให้ทำการตลาดก่อน นั่นหมายถึงว่าเอ๊ะเราเปิดร้านขึ้นมาเนี่ยเราทำการตลาดก่อนทำให้ลูกค้าเห็นทำให้
อืม
เอฟ ซี เห็นทำให้ทุกคนเห็นก่อนที่เราจะไปขายจริง
โอเคค่ะ
โอเคไหมเอางั้นเนาะไม่ไม่น้อยเนาะที่ยังไม่ได้ไปเปิดอะ
ได้ ไม่น้อย
โอเคถ้าเปิดร้านออนไลน์เมื่อไหร่ก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กับแอลลี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากอร่อยง่ายๆแบบที่เด็กคนหนึ่งก็ทำเป็นน่ะแล้วทำอีกกินเองที่บ้านก็อร่อยเซเวอรี่แบรนด์แรกของแอลลี่นะฮะ
<laughs>
ก็ฝากอุดหนุนแอลลี่ด้วยเขาเรียกว่าเรียกอะไรนะ support ผู้หญิงคน
คนนี้หน่อยได้ไหมคะ support แต่ว่าอันนี้ตกเทรนไปแล้วนะ
<laughs> เราตัวเทมไปแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรไหนไหนพูดลองพูดดูสิเสียงหนูเพราะไง
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ พูดแล้วเบียวเลยอ่ะ
<laughs> โอเคกันลาไปกันตอนนี้บ๊ายบาย
ฝีมือตัวเองขอชิมบ้างชิ